สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลสามกับคุณครูเจนอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยวันเด็กวันครูนะคะ กิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาระการเรียนรู้ ความสำคัญของวันครูค่ะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆออกกำลังกายนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาว
พวกเรา
พวกเรา สูงสูง
กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาวพวกเราสูงสู
พวกเราสูงสูง
งออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคนกระต่ายว่องไว
เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำหนึ่งเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสองเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสามเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสี่เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำห้าเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำหกเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำเจ็ดเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำแปด
พวกเราแคล่วคล่องว่องไว
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคุณกบย่อยืด
หนึ่ง สอง
คุณกบย่อยืด
สาม สี่
คุณกบย่อยืด
ห้า หก
คุณกบยึกยัก
ยึกยักยึกยักยึกยัก
กับคุณกบย่อยืด
หนึ่ง สอง
คุณกบย่อยืด
สาม สี่
คุณกบย่อยืด
ห้า หก
คุณกบยึกยัก
ยึกยักยึกยักยึกยัก
พวกเราแข็งแรงโตไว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 
แข็งแรงโต ไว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 
ค่ะเด็กๆคะ เด็กๆสามารถเปิดย้อนกลับไปฝึกทำและก็ออกกำลังกายได้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นกิจกรรม อ่าเสริมประสบการณ์นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของวันครูนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ความสำคัญของวันครู วันครูนะคะก็จะมีความสำคัญดังนี้ค่ะ คือให้เด็กๆได้ระลึกถึงพระคุณของครู ให้ครูตระหนักถึงหน้าที่ของตนเองว่ามีหน้าที่ยังไงบ้าง และก็นะคะเด็กๆ กิจกรรมที่จัดขึ้นในวันครูนะคะ จะมีพิธีรำลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ ซึ่งเราเรียกว่าพิธีไหว้ครูนั่นเองค่ะเด็กๆหน้าที่ของครูในวันนี้เราจะมาพูดถึงหน้าที่สำคัญของครูกันค่ะ หน้าที่สำคัญของครูก็คือการสอน สอนให้เด็กนักเรียนของตนเองนั้นมีความรู้เพื่อที่จะนำความรู้นี้ไปประกอบอาชีพได้ค่ะ และสอนให้นักเรียนเป็นคนดีคิดดีทำดี เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ นอกจากนี้ ครูยังต้องให้ความรักความเมตตาต่อลูกศิษย์อย่างไม่แบ่งแยกกันค่ะ เราจะมาพูดถึงหน้าที่ของเด็กที่ควรปฏิบัติต่อครูหรือผู้ใหญ่ค่ะเด็กๆ รักและเคารพให้ความรักให้ความเคารพแก่ครูบาอาจารย์ ตั้งใจเรียนหนังสือ เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครู มีระเบียบวินัย อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นเด็กดีค่ะเด็กๆ และนี่ก็เป็นหน้าที่ของเด็กที่ควรปฏิบัติต่อคุณครูนะคะ ในวันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาพูดถึงสิ่งที่นำมาไหว้ครูกันค่ะ ก็คือพานไหว้ครูนะคะ มีการกำหนดดอกไม้สำคัญ ถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญอยู่สี่อย่างที่จะต้องใช้ประดับตกแต่งในพานไหว้ครูเพื่อบูชาครูนะคะ ประกอบไปด้วยหญ้าแพรกนะคะ ซึ่งแทนสติปัญญาที่เจริญงอกงาม สอง ดอกมะเขือค่ะ ดอกมะเขือจะมีลักษณะเป็นห้าแฉก มีสีม่วง แทนความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ สาม ดอกเข็มนะคะ มีลักษณะสีแดง ดอกมีลักษณะแหลมๆนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของสติปัญญาอันแหลมคมค่ะ และสุดท้ายนะคะ สี่ ก็คือข้าวตอก ข้าวตอกนะคะ แทนความรู้ที่แตกฉานอย่างเป็นระเบียบนั่นเองค่ะเด็กๆ และนี่ก็คือส่วนประกอบสำคัญ สี่ อย่างที่จะต้องนำมาประดับตกแต่งในพานไหว้ครูค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆคะ เราก็ได้รู้จัก ค่ะเด็กๆคะเราก็ได้รู้จักเกี่ยวกับความสำคัญของวันครูนะคะ แล้วก็หน้าที่ของเด็กที่ต้องทำต่อครูนะคะ ก็เป็นยังไงคะเด็กๆ ต้องเชื่อฟังคุณครูใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็เป็นเด็กดี ค่ะเด็กๆคะแล้วต่อมานะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกผสมคำสระอีนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ
ฝึกอ่านคำหรือกลุ่มคำที่ประสมสระอี ตี รี วี ที คี
ค่ะเด็กๆคะ เด็กๆลองฝึกอ่านอีกรอบนึงนะคะ ตออีตี ตี รออีรี รี วออีวี วี ทออีที ที ค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาอ่านอีกรอบนึงนะคะตออีตีตี รออีรี รี วออีวีวี ทออีที ที คออีคี คี ค่ะเด็กๆคะเด็กๆสามารถเปิดย้อนกลับแล้วก็ทบทวนได้เลยนะคะฝึกอ่านบ่อยๆเด็กๆก็จะจำได้แล้วก็อ่านเก่งนะคะ ค่ะต่อไป เราจะมาทำอะไรกันดีนะ อ้าววันนี้คุณครูจะให้เด็กๆฝึกนับเลขหนึ่งถึงห้าสิบนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ นับให้ดังๆ กว่าเสียงคุณครูเลยนะคะไปนับกันเลยค่ะ
นับเลขหนึ่งถึงห้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ
ค่ะเด็กๆคะ เด็กๆสามารถกลับไปทบทวนได้นะคะ นับหนึ่งถึงห้าสิบ อ่ะคุณครูจะให้การบ้านเพิ่มเติมนะคะ ให้เด็กๆอัดคลิปนับเลขด้วยนะคะ วันเสาร์อาทิตย์นะคะ สามารถส่งเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนะคะ นับเลขนะคะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูใบงานนะคะ ค่ะวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คุณครูจะมาทบทวนอักษรกลางนะคะ อักษรกลางมีกี่ตัวคะเด็กๆ เก้าตัวนะคะ มีตัวอะไรบ้างคะ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชดา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆฝึกเขียนผสมคำนะคะ สระอี ทออีที วออีวี ทีวี คำต่อมานะคะ ชออะชะ นออีนี ชะนี คำต่อมานะคะ ตออาตา ดออีดี ตาดี สามคำนะคะเด็กๆ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ เด็กๆคะ เราต้องเขียนวันที่เองด้วยนะคะ เขียนชื่อเอง ค่ะ ใบงานที่สองนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆฝึกเขียนตัวเลขอาราบิก หนึ่งถึงสี่สิบ นะคะ พอเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ